One News ตรงไปตรงมา
อ๋อเขาฝ่าไฟแดงมาค่ะ
ฝ่าไฟแดงออกมาใช่ไหมฮะพี่พี่มาทางไหนครับ
ค่ะ ค่ะมอไซค์ค่ะ
อ๋อพี่มาทางตรงเหรอครับ
ค่ะใช่
พี่จะมุ่งหน้าไปไหนครับ
อ๋อกรุงเทพชลบุรีค่ะ
แล้วรถพี่ออก
นางโสรยาสถาพรซึ่งยังอยู่ในอาการตกใจเล่าถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น หลังขับรถมาจากทางสัตหีบเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เมื่อถึงบริเวณหน้าตู้ควบคุมจราจรจุดชัยพฤกษ์ขาเข้าพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาบอกว่าทางของตนนั้นไฟเขียว จู่ๆมีรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงออกมาจากซอยแม้จะเห็นแต่ก็เบรกไม่ทันแล้วจึงชนเข้ากลางรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวก่อนจะมีไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วตนกับหลานๆจึงได้พากันวิ่งออกมาจากรถหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องใช้ถังสารเคมีดับเพลิงระดมฉีดเข้าไปเพื่อระงับเพลิงที่กำลังลุกไหม้จนสามารถสกัดเพลิงได้ จากการตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ ไม่ทราบสีสภาพรถอยู่ใต้รถเก๋งที่ถูกไฟไหม้จนเหลือแต่ซาก ทราบชื่อเจ้าของรถต่อมาคือนายรุ่งรันหอยสังซึ่งได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงไปก่อนหน้านี้ ขณะที่รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนซ์ทองป้ายทะเบียนผอพึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานครสภาพรถด้านหน้าพังยับเยินพร้อมทั้งบริเวณห้องเครื่องได้รับความเสียหายจากไฟที่ลุกไหม้จากรถจักรยานยนต์คันที่โดนชน โดยนางโสรยาสถาพรและเด็กวัยสามขวบที่นั่งมาด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจากหน้าตู้จราจรเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
One News ตรงไปตรงมา